สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอั้มนะที่ช่องอั้มรถมือสองเกรด A นะวันนี้มาเอาใจสายซิ่งกันนิดนึงนะสำหรับ Honda Jazz GK หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส สีเทาดำคันนี้ สภาพแรกเข้านะสภาพสวยยังสวยขนาดนี้ มีแต่งลายเคฟล่า มาให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ ใครที่ได้ไปเนี่ยคันนี้ต้องถือว่าคุ้มสุดๆนะตัวกระจังหน้าต่างๆที่เป็นวัสดุ piano black นะก็ยังเงานะ ตัวโครเมียมเนี่ยไม่มีรอย คราบออกไซด์ต่างๆเลยนะต้องถือว่าคันนี้สภาพดีมากไฟคู่หน้าเป็นไฟ multi-reflector นะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด จดใช้งานในปี สองพันสิบแปด นะราคาขาย ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นต้องบอกเลยนะว่าไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆ เจ้าของเดิมนะคะเปลี่ยนเป็น Mac อาร์ อี สามสิบ มาให้นะคะแบบนี้ตัวยางเป็นมิชลินนะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด กระจกมองข้างนะเป็นสีดำนะตัดกับตัวรถที่เป็นสีเทาดำแบบนี้นะ กุญแจเป็น smart key นะเป็นปุ่ม push start มาดูที่ด้านหลังกันบ้าง นะสำหรับคันนี้เป็นรถสภาพแรกเข้านะมีสปอยเลอร์ด้านบนนะในส่วนของตัว อาร์ เอส เนี่ยมีมาให้อยู่แล้วนะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม ชิ้นที่เป็นโครเมียมต่างๆนะใสๆแบบนี้เลยนะคะ ต้องถือว่ารักษาสภาพรถมาค่อนข้างดีนะตัว โลโก้ต่างๆเนี่ยอยู่ครบนะมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้แบบนี้ด้วยชายด้านล่างนะเป็นลายเคฟล่า สวยๆแบบนี้มาให้นะ เส้นสันตัวรถต่างๆนะเดิมๆนะไม่มีบุบไม่มีบิดเบี้ยวนะคะแล้วก็ในส่วนของลักยิ้มก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะมีกล้องส่องภาพขณะถอยนะตัวนี้ นะคะแล้วก็กรอนไฟฟ้าด้วย มาดูนะที่ด้านหลังกันบ้าง อันนี้รถเข้าใหม่นะยังไม่ได้ทำความสะอาดก็จะมีคราบต่างๆติดอยู่นะคะในส่วนของหัวน็อตเดิมๆรอยเม็ดอาร์คนะตะเข็บรอยพับต่างๆเนี่ยนะเดิมทั้งหมดเลยทั้งซ้ายและขวา สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหานะ Honda Jazz นะตอนนี้นะเลิกผลิตไปแล้วนะแต่ว่าได้รถอยากได้รถแบบนี้ไปใช้นะต้อง รีบติดต่อกันเข้ามานะคะสำหรับเครื่องมือแม่แรงต่างๆเนี่ยมีให้ครบถ้วน ยางอะไหล่มีให้ นะอุปกรณ์ของรถคันนี้นะคะมีให้ครบถ้วนทั้งหมดเลยนะลูกค้า สำหรับในส่วนของเบาะนะเป็นปรับพับแยก หกสิบ สี่สิบ Honda Jazz นะความน่าใช้งานของเขานะคะก็คือเบาะปรับพับราบได้แบบนี้เลยนะคะสามารถ เพิ่มพื้นที่นะการเก็บสัมภาระ กว้างมากๆนะแล้วก็ในส่วนของการปรับพับเบาะเนี่ยสามารถทำได้หลายรูปแบบเลยนะคะเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ค่อนข้างอเนกประสงค์นะสำหรับ Honda Jazz เนี่ยลูกค้าบรรทุกของ ที่มีความสูงได้เลยนะ เพราะว่าในส่วนของช่องกลางเนี่ยนะใส่ รถจักรยานได้นะ ตามแนวตั้งไม่ต้องเป็นแนวนอนเหมือนรุ่นอื่นๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงประตูต่างๆนะคะ ในส่วนของ ตามซอกประตูต่างๆนะไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่ารถเราเนี่ยเป็นรถที่ การันตีโครงสร้างนะคะ รอยสีมาร์กแบบนี้นะคะยังค่อนข้างเห็นชัดเจนนะ หัวน็อตจะไม่มีรอยถูกถอดถูกไขเลย นี่ สภาพรถโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดนะ ตัวเบาะก็เป็นเบาะหนัง สภาพดี นะคะเบาะนี้ไม่มีรอยยับรอยย่นเลยนะ แล้วก็ในส่วนของ เซ็นเซอร์ นะ แบบนี้มีมาให้ระบบการลื่นไถลนะ ปุ่ม Eco Mode ที่วางแก้วน้ำ Honda Jazz เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่ ออปชั่นดีมากๆนะคะในส่วนของคอนโซลต่างๆนะ อยู่ในสภาพเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ ด้านบนเพดานก็เช่นเดียวกันนะคะ ด้านบนจะเป็นสีดำแบบนี้สำหรับ Honda หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะคะ ตัวนี้จะมีกล้อง ที่เป็นกล้อง บันทึกให้นะ เป็นกล้องบันทึกให้แบบนี้เลย อันนี้เจ้าของเดิมเขาติดตั้งมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวลองสตาร์ทรถกันนิดนึง ตัวกล้องนะคะทำงานปกติ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวจอนะคะเป็นจอ Android ที่ติดตั้ง มาคู่กับตัวกล้องหน้ากล้องหลังนะ เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะ มีบอก ความเร็วขณะขับขี่ที่หน้าจอนี้ด้วย ในส่วนของ กล้องหลังนะก็ติดตั้งมาพร้อมกับจอ Android นะ ในส่วนของไฟผ่าหมากนะ หรือไฟฉุกเฉินเนี่ยจะทำงานอัตโนมัตินะ ขณะที่ เราเข้าเกียร์ถอย แบบนี้ แอร์เป็น แอร์ออโต้นะ มีปุ่ม Push Start กุญแจเป็น Smart Key นะคะ ต้องบอกว่าคันนี้นะ สภาพใหม่มากๆ มี Power Outlet ต่างๆให้นะ เกียร์อัตโนมัติแบบนี้ใช้งานง่ายนะคะ ตรงคอนโซลกลางนะ ก็จะมีส่วนของช่องใส่เหรียญ ช่องวางมือถือ ตัวพนักวางแขนก็มีให้นะ สามารถเปิดขึ้นมาเป็นกล่องเก็บของได้ด้วย Honda Jazz นี่ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะ เวลาขับเนี่ย สมรรถนะค่อนข้างดีเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นตัวพิเศษนะ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะคะ พร้อมทั้งได้จอ Android ตัวนี้ไปนะ ต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ย สองหมื่นห้าพัน บาท เป็นของแถมไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปติดตั้งเอง ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะ แล้วก็ ห้องเครื่องนะ เดี๋ยวอั้มพาไปดูกัน หน้าในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้านะคะฝากระโปรงเดิมโรงงานแน่นอนนะสติกเกอร์แบบนี้นะ หัวน็อตต่างๆนะจะไม่มีรอยถูกถอดถูกไขนะสภาพเดิมทั้งหมดเลย แก้มข้างคันหน้า
ไฟด้านหน้า
แบบนี้เลยนะคะต้องบอกว่า Honda Jazz นะตอนนี้เลิกผลิตแล้วนะถ้าจะซื้อเนี่ยต้องซื้อรถมือสองเท่านั้นนะแต่ว่ารถมือสองสภาพดีๆแบบนี้นะก็ต้องติดต่อมาหาเราเลยนะคะสำหรับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส คันนี้นะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด จดใช้งานในปี สองพันสิบแปด ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ได้ล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบ นะได้จอ Android กล้องหน้ากล้องหลังครบถ้วนเลยสำหรับคันนี้ ลูกค้าท่านใดนะที่มองหารถใช้งานอยากได้เป็นรถรุ่นนี้นะรีบสอบถามกันเข้ามานะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ อั้มอยู่ที่เต็นท์ต้นยูสคาร์นะคะซอยเสรีไทย หกสิบสี่ เปิดทำการทุกวันนะคะโทรมาสอบถามกันได้เดี๋ยวอ้ำใส่ contact ไลน์แล้วก็ location ไว้ให้ที่ด้านล่างของคลิปนี้นะเผื่อลูกค้าอยากจะเข้ามาดูรถนะจะได้โทรมาสอบถามเส้นทางกันได้นะหรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางนะคะเราก็มีจัดไฟแนนซ์ที่บ้านให้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะโทรมาคุยโทรมาปรึกษากันได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอั้มรถมือสองเกรด A ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้อั้มด้วยนะคะเวลามีรถสวยๆรถเข้าใหม่แบบนี้นะคะจะรีบมารีวิวให้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้อั้มต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ